สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ ก็ทักทายเพื่อนๆก่อนนะคะ กับเมนูต้มยำน่องไก่รสเด็ดจ้า สดกว่าไก่ที่ซื้อมาก็น่าสิเป็นหน้าคนทำนี่แหละค่ะ ต้มยำไก่รสเด็ด ดูจากบักพริกแล้วก็คือสิเผ็ดคักค่ะ ร้อนหม้อเดือดปุ๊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 ด พร้อมกับไข่เจียวแหนมเลย ก่อนจะใช้บักพริกล้างให้สะอาดก่อนนะจ๊ะทุกคน แช่น้ำทิ้งไว้ แช่น้ำยาทิ้งไว้ แล้วก็ค่อยมาล้างอีกทีจ้า น่องไก่ที่ซื้อมาถุงนี้ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกัน 50 กว่าบาทจ้า ต่อไปเราไปเตรียมเครื่องกันจ้า กะสิมีตะไคร้ ต้นหอม ใบมะกรูด ผักชี มะเขือเคือ หรือมะเขือเทศนั่นเองจ้ะ หั่นตะไคร้ให้เป็นเฉียงๆแบบนี้จ้า หั่นข่าแก่ลงไปจ้า สักหนึ่งหัว ใส่รากผักชีลงไปด้วยจ้า ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ฉีกออกจากกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาไปใส่ลงหม้อจ้ะ เมื่อเตรียมเครื่องครบหมดแล้วเอาไปใส่ในน้ำที่เราต้มไว้จนเดือดแล้วจ้า ปรุงน้ำซุปด้วยผงนัวน้ำปลาจ้า น้ำซุปต้มยำวันนี้เราจะใส่มะเขือเทศลงไปด้วยจ้า เพิ่มความร้อนแรงเผ็ดร้อนด้วยการใส่หมากพริกค่ะ หั่นลงไปเยอะๆเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากตามชอบได้เลยจ้ะ สูตรพิเศษของต้มยำไก่ของเราวันนี้คือ จะใส่พริกป่นลงไปด้วยจ้ะ สำหรับน่องไก่ที่จะเอาไปต้มนะคะ ก่อนเอาไปต้มให้เอามีดแหลมๆค่ะ จิ้มจุ๊บๆ จุ๊บๆ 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 แบบนี้เลยนะคะ ทุกชิ้นเลยค่ะ จะทำให้น่องไก่สุกเข้าไปถึงข้างในเลยนะคะ ข้างในจะไม่มีเลือดแดงๆติดแน่นอน เตรียมน่องไก่เสร็จหมดแล้วค่ะ เอาลงมาใส่ในหม้อที่เราต้มไว้เดือดๆจัดๆแบบนี้เลยนะคะ ย้ำว่าใส่ตอนเดือดจัดๆเท่านั้น จะทำให้น้ำซุปต้มยำของเราไม่มีกลิ่นคาวไก่จ้ะ และตอนเอาไก่ใส่ลงไปแล้วก็จะเติมพริกป่นลงไปด้วยจ้ะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวรอหม้อเดือดแล้วเราไปเตรียมน้ำมะนาวจ้ะ ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็คือใส่ตามชอบได้เลยนะคะ อันนี้ไม่จำกัดจ้ะ เตรียมน้ำบักนาวเสร็จแล้ว ตอนนี้หม้อเราก็ต้องเดือดสุดๆเลยจ้ะ เป็นจั่งใดคะ หน้าตาน่ากินมากๆเลย เดี๋ยวชิมรสชาติค่ะ ปรุงรสชาติตามที่เราชอบได้เลยจ้ะ เพิ่มเผ็ด เพิ่มเปรี้ยวเค็มอะไรได้หมดเลยนะคะ ต้มยำน่องไก่รสเด็ดเด็ดอีหลีค่ะ เบิ่งสีสันก็เป็นตาแซ่บ สวยร้อนๆ บวกไข่เจียวแหนม อื้อหือ แซ่บจ้า